พาพี่น้องมา ขอพรกราบไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง คนเยอะมากเลยครับ หลั่งไหลเข้ามา คนเยอะครับ คนเยอะนะพี่น้อง ตึกสมัยก่อนตรงนี้นะครับ ตรงนี้สร้างใหม่ย้ายไปที่สำรองคนมันเยอะนะครับ ถ่ายให้พ่อๆ แม่ๆ พี่น้องดูทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ คนมีโชคมีลาภเด้อพี่น้อง มากราบไหว้ขอพรให้ทุกคนนะครับ มีความสุข พี่น้อง โอ้ นานแล้วจะโดนเลยบ่ได้มาครับ 2-3 ปีแล้วบ่ได้มา เพิ่งมานี่พี่น้อง แปลกใหม่ สร้างใหม่ สร้างขึ้นใหม่เยอะเลย โอเคครับ มาทำบุญกันเด้อพี่น้องเด้อ วัดโสธรเนาะ วัดหลวงพ่อโสธร แม่น้ำบางปะกง คนเยอะมากครับ อะไรกันเข้ามา โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับพี่น้อง ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สนับสนุนเป็นแรงใจด้วยนะครับ